สวัสดีครับเจ้ารีโมท flysky ของผมนะครับ ผมเผลอไปวาง ตากฝนนะครับ น้ำก็เข้า อันนี้ผมก็ ถอดออกมาแล้วก็ เป่าน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อประกอบเสร็จแล้วปัญหาที่เจอเนี่ยก็จะมีอาการแบบนี้นะครับ เมื่อเราเปิด นะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าขึ้นเป็น warning อย่างนี้นะครับ ก็คือสถานะของพวกปุ่มต่างๆเนี่ยจะต้อง อยู่ในพร้อมที่เป็นโหมด standby นะครับ ก็คือดันสวิตช์ขึ้นหมดทั้งหมดนะครับ ตัวคันโยกตัวนี้ต้องโยกลงนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อเรา โยกสวิตช์ขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย มันก็ยังขึ้นเป็น warning อย่างนี้อยู่นะครับ ไม่หายนะครับ ก็ ใจหายอยู่เหมือนกันว่าจะต้องเสียเงินหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็มาแกะดูนะครับ วิธีแกะนะครับก็จะมีน็อต4ตัวนะครับ น็อต4ตัว แกะออกมานะครับ วิธีแกะนะครับก็งัด ขึ้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับ ขยับกล้องนิดนึง ตรงนี้จะเป็นสลัก เกี่ยวนะครับ ก็ วิธีใส่กลับคืนก็ใส่ย้อนกลับไปอย่างนี้นะครับ <coughs> ทีนี้เนี่ยเมื่อเป็น warning ดังกล่าวเนี่ยก็ให้สันนิษฐานได้นะครับว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ตัวสวิตช์ต่างๆที่มันไม่สามารถ อยู่ในโหมด standby ได้นะครับ อันนี้ผมก็ไล่เช็คดูแต่ละตัวนะครับ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องนะครับ ก็ลองไล่เช็คดูเลยนะครับ สวิตช์ตัวนี้ มีปัญหาไหมนะครับ ก็ลองจิ้มดู ไม่มีปัญหานะครับ นี้ผมเช็คไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้จะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองไล่เช็คตัวอื่นก็ลองจิ้มดูนะครับ ให้สถานะมัน ติดกันนะครับ นะครับ ถ้ามาลองจิ้มสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาดูข้างหน้านะครับ ก็ ใช้งานได้ นะครับ ใช้งานได้แล้ว ก็สรุปนะครับก็คือสวิตช์ ตัว อันนี้นะครับ มีปัญหาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในดู ถ้ามันยัง แกะดูแล้วยังใช้ไม่ได้เนี่ย ก็มีวิธีก็คืออาจจะต้อง บายพาสมันไปก่อน แล้วก็ หาสวิตช์มาเปลี่ยนแทนนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาแกะดูแล้วก็หน้าคอนแทคอาจจะมีปัญหานะครับ ตอนที่โดนน้ำเนาะ ดึงสายแบตออกก่อนก็ได้นะครับ โอเค มันก็จะมีตัวนี้นะครับเราหมุนออก สวิตช์ตัวนี้นะครับ คอนแทคน่าจะมีปัญหาอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวลองแกะดู จริงๆผมควรต้องจี้ออกเนาะ ขาว เหลืองกลาง แม่ หัวแรงก็ ทุลักทุเลเหลือเกินนะครับ โอเค ออกเรียบร้อย ต้องหาอะไรงัดตรงนี้หน่อย ได้หรือเปล่า เด้งดึงแน่ เอามาติดฝั่งนี้แทนอีก โอเค ข้างในน่าจะสกปรกมั้งครับเนี่ย เดี๋ยวลองงัดดู ถ้ามีสเปรย์ฉีดก็น่าจะดีนะครับ ล้างคอนแทค โอเค อย่างนี้ก็น่าจะใช้ได้นะครับ เช็ดๆเอา เดี๋ยวประกอบกลับคืนเนาะ น่าจะใช้ได้มั้ง ประกอบกลับคืนเนี่ยยากกว่าแงะอีกนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราบีบให้เข้ามานะครับ โอเค อันนี้น่าจะใส่ไปในนี้ ชึบ อ๋อ ตรงนี้เป็นสปริงเนาะ โอเค ประกอบกลับเนี่ยยากสุดแล้วครับ เพราะมันมีสปริงมีอะไรเนี่ย ยากหน่อย เดี๋ยวนะ ถ้าผมคว่ำอย่างนี้มันจะร่วงไหม ไม่ร่วงนะ ชึบ ใช้ครีมบีบมันก็จะไม่ค่อยเข้าแล้วเนาะ ไม่เป็นไรเราใช้เอง ให้มันอยู่ก็พอได้ละ โอเค โอ้ยมือสั่น โอเคเรียบร้อย ต่อไฟเข้านะครับ เปิดอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ใช้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าสวิตช์ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง standby ไว้นะครับ มันจะขึ้นเป็น warning แบบนี้เนาะ เราต้องดันสวิตช์ขึ้นไปให้หมด ค่อยยังชั่วนะครับ ก็ใช้ได้แล้ว คิดว่าจะต้องเสียเงินพันอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวประกอบกลับคืนนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ